ผมมั่นใจในกล้ามมันแน่นอนครับ
เหรอเห็นเขาคือเขาไม่ได้แบบตัวใหญ่มากนะแต่แข็งแรงมาก
นี่ฮะ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนห้องน้ำทางไหน พี่นิกกี้อยู่ทางไหนพี่ทางไหนนี่ อะไรถ้าเกิดเดี๋ยวจับพี่ไปทางพี่เลโอทำไง
ทางนี้ฮะ อะไรกันแล้วความเข้าขาล่ะ
เห็นกันมาตั้งแต่อนุบาลครับ
เห็นอะไรเหรอเห็นอะไรมาเห็นอะไร
เข้าขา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 
เอาละครับ
ทางนี้ฮะ
บุ๊กและฟอสนะครับตอนนี้ถึงตาเราแล้วเราได้เปรียบคนอื่นเพราะเราเล่นเป็นทีมที่3นะครับเทคนิคที่เราจะใช้เทคนิคไหนดี
มีแผนกันมาแล้วครับ
ช่วยเหลาให้ฟังหน่อย
เราจะเอาตูดชนกันครับ
เอาก้นชนกัน
ก้นชนกันปุ๊บแล้วก็เล็งไปค่อยๆทีละลูกครับ
จะไม่เรียงไปอย่างนี้
ใช่จะไม่เรียง
จะเล็งทีละลูกทีละลูก
เน้นทีละลูกนะ
เน้นให้แตกไปทีละลูก
ใช่ครับ
โอเคนะครับ
รอชมมา
พร้อมแล้วนะครับประจำที่ครับ
ฟอสแบกบุ๊กตัวปลิวเข้ามาตรงเป้านะครับแม่แต่ทำไมลูกโป่งไม่ยอมแตกล่ะเนี่ยฟอสของงัดเข้าสู้เลยครับดูเหมือนว่าเทคนิคนี้จะได้ผลนะครับตอนนี้เหลือแค่ลูกเดียวแล้วนะครับเอาเร็ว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  โอ้โหลูกสุดท้ายของบุ๊กก็เด้งสู้ตายสิครับ
เดี๋ยวกลัว เอาละครับและรอบที่2นะครับของบุ๊กและฟอสนะครับตอนนี้สลับกันแล้วนะครับฟอสจะต้องเป็นคนจิ้มนะฮะและบุ๊กต้องเป็นคนแบกนะครับไหวนะ
ไหวครับ
สบายสบาย
สบายสบายครับ
โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ครับบุ๊กตั้งใจเตรียมโจมตีแบบช้าๆครับแต่อยู่ดีๆฟอสก็ดีดขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวครับทำให้เสียหลักไปสักหน่อยนะครับแบบนี้ลูกโป่งแตกไม่พอวงก็แตกซะด้วยนะเซ ฟอสก็ไม่ยอมแพ้เลยครับตั้งท่าเด้งอย่างเดียวครับแม่ดูอาการบุ๊กบ้างเว้ย
หนักหนักหนัก
โอ้ยพลังเหลือจริงๆพ่อคุณเล่นเอาหวาดเสียวไปทั้งสนามเลย ยิ่งแบกนานก็ยิ่งเมื่อยเลยครับแม่บุ๊กกลั้นใจอีกครั้งครับทำลายลูกโป่งสุดท้ายไปจนได้ครับ
ชนะก็พบคู่แข่งของเอิร์ธมิกแล้ว นะครับก็คือบุ๊กและฟอสนั่นเองก่อนจะเริ่มนะครับถามบุ๊กบอกว่าไหวไหมบุ๊กบอกสบายสบาย
ไหวครับ
สบายสบาย
สบายสบายครับ
ใจเย็นเดินไป หนักหนักหนัก ทำไมอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นน้องบอกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันเกินคาดครับ
แต่คุณฟอสผมว่านะอย่าโทษบุ๊กเลยโทษฟอสดีกว่าเพราะฟอสกระดกแรงมากคุณปั๊บปั๊บปั๊บอะทำไมอ่ะ โอ้ทำไมเอวคุณดีขนาดนี้
ไม่รู้ตัว
กูจะตายอยู่แล้ว
รถโรงเรียน School Rangers.